เมื่ออาจารย์โอดะผู้วาดการ์ตูนวันพีชไปทำแบบทดสอบแฟนพันธุ์แท้เกี่ยวกับเรื่องวันพีชผลการทดสอบที่เราแทบจะไม่เชื่อเลยแหละครับว่าอาจารย์โอดะทำคะแนนไปได้เพียง แปดสิบเอ็ด คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็มสำหรับการ์ตูนวันพีชผมเชื่อเลยแหละครับว่าทุกท่านนะครับก็คงต้องเคยได้อ่านมาบ้าง หรือเคยได้รับชมมาบ้างนะครับเวอร์ชันอนิเมะซึ่งวันพีชนะครับได้รับการขนานนามเลยแหละครับว่าเป็นการ์ตูนในตำนานในยุคนี้เลย เป็นเพราะว่าความยาวของการ์ตูนที่ยาวนานการวางพล็อตเรื่องต่างๆนะครับจนทำให้ใครต่อหลายคนนะครับนับถืออาจารย์โอดะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นของอาจารย์แกหรือเนื้อเรื่องนะครับที่วางโครงเรื่องต่างๆ วาง Easter egg ต่างๆ ไว้อย่างมากมายเลย แต่พวกคุณรู้กันหรือไม่ล่ะครับว่ามีคนนะครับนำแบบทดสอบแฟนพันธุ์แท้นะครับเกี่ยวกับวันพีชไปให้กับอาจารย์โอดะนะครับได้ลองทำดูผลปรากฏว่านะครับอาจารย์โอดะไม่ได้ทำได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มหรือ เก้าสิบ กว่าๆนะครับแต่อาจารย์โอดะทำไปได้ แปดสิบเอ็ด คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม และในภาค Thriller Bark นะครับอาจารย์โอดะนะครับทำไปได้แค่ หนึ่ง คะแนนจาก ห้า คะแนนเต็มด้วยกัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรนะครับที่ทำให้อาจารย์โอดะเนี่ยผิดพลาดได้ขนาดนี้ โดยจุดเริ่มต้นนะครับของแบบสอบถามนี้มาจากนะครับเว็บทางการของ One Piece นะครับได้จัดกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาเป็นกิจกรรมนะครับ Knowledge King นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมเนี่ยที่ทำแบบทดสอบมาให้กับแฟนพันธุ์แท้ One Piece นั่นแหละครับเป็นการทำว่าใครที่ได้รับคะแนนสูงสุด สิบ อันดับแรกนะครับจะได้รับเกียรตินะครับในการได้บัตรรับเชิญนะครับไปงาน Jump Fest ปี สองพันยี่สิบ แต่จุดน่าสนใจมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเมื่อ Twitter Official ของ One Piece Staff เอาง่ายๆนะครับมันเป็น Twitter นะครับของเหล่าเบื้องหลังเกี่ยวกับอาจารย์โอดะในการทำ One Piece โดยเฉพาะเลย โดยเขานะครับลองเอาแบบสอบถามอันนี้นะครับโดยมีร้อยข้อด้วยกันให้อาจารย์โอดะได้ลองทำดู ซึ่งอาจารย์โอดะนะครับก็ลองทำดูแล้วนะครับสิ่งที่เราเนี่ยก็แทบจะไม่เชื่อเลยแหละครับว่าอาจารย์โอดะนะครับทำได้ แปดสิบเอ็ด คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม คือจริงๆแล้ว แปดสิบเอ็ด คะแนนเนี่ยถ้านับเป็นเกรดนะครับมันก็ได้เกรด สี่ ไปแล้วนั่นแหละครับแต่ทำไมล่ะอาจารย์โอดะผู้ที่สรรสร้างวันพีชทำไมถึงได้ แปดสิบเอ็ด คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม งั้นเดี๋ยวเราไปเจาะลึกดูดีกว่านะครับว่าอาจารย์โอดะเนี่ยแกพลาดช่วงไหนไปบ้าง โดยในช่วงแรกๆนะครับในช่วงที่พวกลูฟี่เนี่ยผจญภัยนะครับในอีสต์บลูเนี่ยอาจารย์โอดะนะครับสามารถตอบถูกทุกข้อเลยได้ไป สิบสอง คะแนนเต็ม แต่พอเข้าช่วงอาราบัสตานะครับอาจารย์โอดะเนี่ยก็เริ่มมีความผิดพลาดแล้วล่ะครับเมื่ออาจารย์แกนะครับตอบได้ แปด คะแนนจาก สิบ คะแนนเต็ม แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยพลาดสักเท่าไหร่นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วก็เยี่ยมเลยล่ะแต่จุดใหญ่ๆนะครับที่อาจารย์โอดาเนี่ยน่าจะพลาดที่สุดแล้วนะครับก็คือในช่วง Thriller Bark นะครับซึ่งเป็นช่วงนะครับที่เจอกับพวกโมเรียนั่นแหละครับซึ่งตอนนั้นนะครับอาจารย์โอดานะครับทำไปได้เพียง หนึ่ง คะแนนจาก ห้า คะแนนเต็ม โดยสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับอาจารย์โอดานะครับดันลืมชื่อนะครับดาบของโซโลตอนที่โซโลเนี่ยปะทะกับริวมะไปได้ในตอนนั้น หลายคนก็คงคิดว่าเฮ้ยมันแปลกหรือเปล่าผู้เขียนการ์ตูนทำไมทำได้ แปดสิบเอ็ด คะแนนเต็มร้อยทำไมไม่ทำได้ หนึ่งร้อย คะแนนหรือ เก้าสิบเก้า คะแนนล่ะทำไมถึงผิดพลาดได้ขนาดนี้ ผมต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับนักวาดการ์ตูนหรือบางคนนะครับที่ผลิตงานที่จะลืมเนื้อเรื่องบางส่วนไปนะครับเพราะว่าเขาพวกนี้เนี่ยอาจไม่ใช่เป็นบุคคลที่อ่านวันพีซหลายๆรอบนะครับเพราะเขานะครับเป็นผู้ที่สรรสร้างผู้ที่วาดการ์ตูนนะครับแน่นอนแหละว่าแค่เขาวาดการ์ตูนคิดงานสรรสร้างงานนะครับก็หมดเวลาเป็นวันๆแล้วนะครับแน่นอนแหละครับว่าเขาไม่มีเวลาในการมาทบทวนอะไรขนาดนั้นหรอกและส่วนใหญ่นะครับเขาก็วางโครงเรื่องคร่าวๆไว้นั่นแหละครับพอถึงจุดตรงนั้นปั๊บเขาก็ทำการเอาปรับเปลี่ยนหรือว่ามีไอเดียใส่อะไรได้ตอนนั้นเขาก็ใส่ใส่มานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าวันเวลาผ่านไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมเปลี่ยนไปนะครับบางทีไอเดียของอาจารย์ในตอนนั้นกับตอนนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันจึงทำให้นะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอาจารย์แกจะลืมได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรบวกกับการ์ตูนวันพีซนะครับปัจจุบันเนี่ยปาไปเก้าสิบกว่าเล่มแล้วนะครับโอ้โหมันถือว่าเยอะมากๆเลยมันจึงเป็นเรื่องยากมากๆเลยแหละครับสำหรับผู้สร้างนะครับที่ต้องใช้ไอเดียใช้สมองนะครับในการสังสรรค์งานต่างๆเนี่ยจะต้องมาจดจำเนื้อเรื่องส่วนตรงนี้ไว้ได้นะครับมันเป็นเรื่องยากมากๆซึ่งอาจารย์โอดานะครับเขาจะมีสมุดของเขานะครับหรือจะมีข้อมูลคลังของเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งเวลาอาจารย์แกลืมหรือว่าจำอะไรไม่ได้นะครับหรือต้องการทำอะไรเนี่ยแกก็จะไปเปิดค้นดูนะครับในคลังของแกมันจึงทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่อาจารย์โอดานะครับจะลืมถ้าอย่างการ์ตูน dragonball เลยเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ลืมเหมือนกันนะครับแถมอาจารย์แกนะครับบางทีจำไม่ได้ด้วยแหละครับว่าตัวละครตัวนี้เคยมีด้วยหรอนะครับหรือบางทีนะครับอาจารย์แกก็ยังเคยวาดตัวละครอย่างรันจิตัวละครใน dragonball ไปหรือบางทีนะครับอาจารย์แกยังเคยลืมนะครับเกี่ยวกับ super ไซย่าขั้นที่สองในเรื่อง dragonball อีกจึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วแหละครับที่อาจารย์เหล่านี้นะครับเขาจะลืมบางส่วนไปนะครับเป็นอันว่าพวกเขานะครับมีไอเดียมีความสามารถในการวาดการ์ตูนนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญมากกว่าก็ไม่ต้องไปเครียดนะครับหรือว่าดราม่าว่าทำไมอาจารย์โอดะไม่เก่งเลยทำไมไม่ได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยแหละครับที่จะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับเรียกได้ว่าก็ขอทุกคนเข้าใจณจุดนี้ละกันนะครับและก็เนื่องจากว่าคลิปนี้นะครับถูกนำกลับมาทำใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นเพราะว่าคลิปนี้นะครับดันไปติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับจึงทำให้ขอเพิ่มเติมแล้วกันนะครับก็เลยจะเป็นการตอบคำถามท้ายคลิปนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีคำถามไหนนะฮะที่มันน่าสนใจบ้างหรือเปล่าเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยนะครับสำหรับคลิป สิบ ผลปีศาจสายโรเกียที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะของคุณนะครับพี่แม่งโคตรเต้โอ้โหชื่อเฟี้ยวจริงๆนะถ้าก็อดเอเนเป็นโจรสลัดค่าหัวน่าจะระดับ 4 จักรพรรดิเลยนะครับไม่ถึงนะฮะอาจารย์โอดะเคยเปิดเผยมาแล้วครับว่าค่าหัวนะครับของเอเนลหรือว่าเอเนลูนะครับถ้าหากเป็นโจรสลัดนะครับเขาจะมีค่าหัวอยู่ที่ห้าร้อยล้านเบลีเท่านั้นมาต่อที่คำถามที่สองนะครับของคลิปนะครับสิบอันดับผลปีศาจสายโรเกียสุดแข็งแกร่งที่สุดเหมือนกันนะก็คือของคุณชมรมการ์ตูนสงสัยมานานแล้วครับว่าผลปีศาจสายไหนแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีซระหว่างสายพารามิเซียสายโรเกียแล้วก็สายโซออน สำหรับสามสายนี้นะครับถ้าพูดจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันแทบเทียบไม่ได้เลยว่าใครเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งกว่าแต่ถ้าช่วงแรกๆนะครับตอนที่ว่ายังไม่มีฮาคิอะไรพวกนี้นะครับสายโรเกียดูจะนำหนึ่งนะแต่พอหลังๆนะครับเมื่อสายอื่นเนี่ยเริ่มมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเมื่อพารามีเซียนะครับมีการตื่นกับผลปีศาจสายโซออนมีการตื่นกับผลปีศาจปั๊บจึงทำให้นะครับสายต่างๆตอนนี้นะครับก็คือแบบสายไหนก็เทพหมดแหละแล้วแต่ผู้ใช้นะครับแล้วก็แล้วแต่การนำไปใช้ด้วยดูลูฟี่ดิแค่เป็นยางยืดนะครับยังโหดเลยคิดดูแล้วกันว่านะครับจริงๆแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะสายไหนก็โหดเหมือนกัน มาต่อที่คำถามต่อไปเลยนะครับของคลิปสิบเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับกราฟนะครับของคุณจีบง่ายได้ทันทีอาคาอินุสู้หนวดขาวไม่ได้หนวดขาวสู้โรเจอร์ไม่ได้กราฟสู้กับโรเจอร์ได้สูสีอันนี้บอกเล่าหรือเปล่าคะจริงๆแล้วผิดนิดนึงนะครับหนวดขาวเนี่ยกับโรเจอร์นะครับสองคนนี้สู้กันได้สูสีนะครับกราฟกับโรเจอร์สูสีนะฮะส่วนอาคาอินุกับหนวดขาวเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับหนวดขาวดูจะเหนือกว่านะมาต่อที่คำถามต่อไปเลยนะครับก็คลิปของสิบอันดับผลปีศาจสายโรเกียนะครับของคุณ ที เอช โอมยามิยามิมันไม่ใช่สายโรเกียนะพี่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ อ่ามันเป็นสายโรเกียครับสำหรับยามิยามินะครับก็เป็นผลแห่งความมืดสาเหตุที่ว่าอ่าหลายคนคิดว่ามันไม่ใช่สายโรเกียเพราะว่ามันไม่ใช่สสารใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อผลปีศาจอันไหนนะครับผ่านไปที่อ่าความมืดนะครับหรือว่าผ่านไปที่ผลปีศาจนี้นะครับก็คือมันจะสามารถดูดเข้าไปนะครับคือจริงๆแล้วมันก็คือสายโลเกียนั่นแหละมาต่อที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับสิบอันดับผลปีศาจสายโรเกียสุดแข็งแกร่งนะครับของคุณพีคสองห้าสามศูนย์ผลกุระกุระผลสั่นสะเทือนไม่มีหราครับอ่าไม่มีครับผลกุระกุระเป็นสายพารามีเซียนะครับมาต่อที่คำถามต่อไปนะครับของคลิปแปดสุดยอดมือขวาโคตรแข็งแกร่งนะครับของคุณคุกไม้ใกล้โอ้ชื่ออะไรวะเนี่ยอ่าในตอนที่ สามจุดหนึ่งสี่ ถึงกลุ่มหมวกฟางไม่เคยสถาปนาโซโลเป็นรองกัปตันแต่มีตอนหนึ่งในเมะตอนที่ลูฟี่มีเรื่องกับอูซบประเด็นเรื่องแมรี่โซโลเอ่ยเองเลยนะว่าในฐานะที่เขาเป็นรองกัปตันผมจำได้แค่นี้แหละเอ้ยโซโลไม่เคยบอกนะครับว่าเขาเป็นฐานะในรองกัปตันนะครับกลุ่มหมวกฟางตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการสถาปนาใครทั้งสิ้นนะครับว่าเป็นรองกัปตันอยู่กันแบบเพื่อนมากกว่านะก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามพฤตินัยเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเป็นโซโลใช่ไหมก็คิดได้แหละแต่ว่าตามปฏิบัติหรือว่าตามที่ว่าในกลุ่มนี้ได้มีการสถาปนามายังไม่มีใครนะครับแต่งตั้งใครเป็นรองกัปตันแล้วก็รองกัปตันไม่จำเป็นว่าต้องแข็งแกร่งที่สุดนะขอแค่มีความเป็นสภาวะผู้นำแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ภาวะผู้นำดีๆก็สามารถขึ้นได้นะครับอย่างนามิถ้าแบบว่าลูฟี่อยากจะเลือกให้เป็นก็เลือกได้นะครับเพราะว่านามิก็ถือว่าเป็นคนที่ตบกลุ่มนี้นะครับให้อยู่ในร่องลอยๆนะแต่เป็นนั้นว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอแล้วกันนะครับว่าอนาคตจะมีแต่งตั้งใครเป็นรองกัปตันที่แท้ทรูบ้างหรือเปล่าแล้วก็มาที่คำถามสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปทำไมผลปีศาจหนวดดำถึงทรงพลังที่สุดในสายโรเกียอ่าของคุณมาสเตอร์บีสนะครับลูฟี่จะได้สองผลไหมครับอ่าผมคิดว่าได้นะเพราะว่าพระเอกไงแค่คิดเองนะขอถามว่าผลแสงสู้ผลความมืดได้ไหมนะครับคำถามแรกก่อนเลยเนาะก็ลูฟี่กินสองผลไม่ได้นะครับต่อให้เป็นพระเอกนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามีความ วี ไอ พี เกินไปนะครับในการที่จะสามารถแดกได้นะฮะ ส่วนคำถามต่อไปก็คือผลแสงสู้ความมืดได้ไหมไม่ได้นะครับผลความมืดนะครับมันจะสามารถดูดพลังนะครับของผลปีศาจคนอื่นได้นะครับก็เป็นผลที่ขี้โกงนะฮะอย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปที่น้องได้ดูเลยและสำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆในการกด Subscribe นะครับอัปเดตข่าวสารต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆนะครับในนี้ได้เลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview ฝากด้วยเช่นกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ